กร มีกรนอนตักด้วยนะคะวันนี้ นี่ นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่มีเด็กนอนตักนะคะ โอเค น่ารักมากอัญชลี ว้าว เก่งจัง แม่รักหนูมากเลยนะเนี่ย เด็ก เด็กกรนะคะ เด็กกรนอนตักอัญชลี มีเด็กมานอนตักอัญชลีนะคะวันนี้ ดูสิเนี่ย โอเคค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ขอตรงๆนะ เพราะว่าเรามีเจ็ดวันไง เราก็เลยจะต้อง อือหือ คิดถึงไหมก่อน คิดถึงเจ๊เกมไหมก่อน โอเคต่อนะ แบบนี้นะ ตีตารางแบบนี้ค่ะ เอ้ยอัญชลีไม่ต้อง อัญชลีทำห่างๆนะคะ ไม่ต้องชิดแบบเจ๊เกมนะคะ หนูทำห่างๆได้เลย เดี๋ยวมันจะชิดเกินไป อะไรนะคะ ใช่ต้องตีเส้นใหญ่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวเจ๊ช่วยตีเส้นใหญ่ๆให้ เพิ่มอีกเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ตีแบบนี้ตีแบบนี้ เพิ่มอีกเส้นหนึ่ง อาชีบอกโอ๊ยต้องลบเพิ่มอีกอะไรเนี่ยเจ๊เกม โอเค อัญชลีวันนี้วันที่เท่าไหร่หรอ?